โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาทำประวัติ Hank J Wimbleton กันนะครับ โอเค ครับเป็นแฮงค์เขามีชื่อเต็มว่า Hank J Wimbleton นะครับ นี่ โอเค ประวัติของ Hank J Wimbleton จะเป็นยังไงครับ ไปลุยกันเลย คลิปนี้เป็น 4.1 นะครับ แฮงค์นั้นปรากฏตัว ใน Madness Combat ตอนที่ 1 เขาอยู่เฉยๆดีเขาก็จะไปแย่ง boombox ใช่ไหมแล้วไอ้คนที่ถือ boombox ก็ไม่รู้อีโหนอีเหน่ดันผลักแฮงค์ออกไป คราวนี้แฮงค์ก็โกรธโกรธมาก เขาได้ต่อย ต่อย ต่อยคนถือ boombox ล้มลงไปทำให้พวกที่เหลือนั้นมาฆ่าเขาแต่แฮงค์ก็ไม่ยอมแฮงค์ก็ได้ตอบโต้กลับโดย การจัดการทุกคน การจัดการในพวกนี้ให้หมดโดยด้วยใช้มือเปล่า แล้วแฮงค์ก็ระเบิดพวกนี้ทิ้ง ให้หมด หมดหมดและศพก็ได้กระจาย จีบัสหรือเรียกได้ว่า พระเจ้า จีซัสก็ได้โผล่มาแล้วครับเขาพยายามจะ หยุดแฮงค์นะครับเขาก็ได้ปลุกเสกซอมบี้ให้มาโจมตีแฮงค์แต่แฮงค์ ก็รู้ทันแล้วก็เลยยิง มันให้ตายตายครับ ครับ แล้วหลัง จาก ที่ยิงซอมบี้เสร็จแฮงค์ก็พยายามยิง จีซัสแต่ว่าจีซัสมีเกราะกำบังที่เป็นไม้กางเขนทำให้เขาไม่ถูกฆ่า จีบัสได้ใช้สายฟ้าโจมตีมัน โจมตีแฮงค์ทำให้แฮงค์นั้นล้มลงไป แต่แฮงค์ก็ยังไม่ตายอยู่ดี จีบัสจึงปลุกเสกซอมบี้ให้มาโจมตีแฮงค์แต่แฮงค์ก็รู้ทัน จึงได้ดึงหัวซอมบี้นั้นให้ขาด ขาด ขาด แล้วก็โยน ไปที่พระเจ้า แต่พระเจ้าหลบได้จึง มาต่อยกับแฮงค์แต่แฮงค์ก็ไม่ยอมแฮงค์พยายามสวนกลับแต่พระเจ้าก็ ไม่ยอมเหมือนกันเขาพยายามต่อยแฮงค์แล้วเขาก็ ทุ่มแฮงค์ แฮงค์จับตัวแฮงค์ทุ่มแฮงค์ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่แฮงค์ก็ ร่วงลงไปที่ตรงนั้น จีบัสเห็นว่าแฮงค์ยังไม่ตายแฮงค์ก็ยังไม่ตายนะจีบัสจึงเสกปืนใหญ่มาพร้อมจะยิง พร้อมจะยิงแฮงค์แต่แฮงค์ก็ ตื่นขึ้นมาทันจึงหลบแบบ professional ทำให้จีบัสนั้นยิงแฮงค์ไม่โดน แฮงค์ก็กระโดดมาพยายามจะฆ่าจีบัส แล้วจีบัสก็ยิงปืนใหญ่ใส่แต่แฮงค์หลบได้แล้วแฮงค์ก็ยิง เข้าที่หน้าจีบัสเต็มเต็ม เต็มเต็ม ทำแต่ลูกน้องที่เหลือก็ยังอยู่ทำให้ลูกน้องที่เหลือพยายามจะฆ่า แฮงค์ ใช่พยายามจะฆ่าแฮงค์ แฮงค์นั้นก็ ตอบโต้กลับด้วยปืนอูซี่แต่กล้ากระสุนดันหมดจึงเอาลูกซองมา กระสุนลูกซองดันหมดก็ใช้ปืนพกยิงไอ้ลูกน้องจนหมดไอ้ลูกน้องคนหนึ่งกำลังจะยิงปืนใหญ่ใส่แฮงค์แต่แฮงค์หลบทันแล้วมาฆ่า ไอ้ลูกน้องตัวนั้นลูกน้องของ sheriff และแฮงค์ก็ฆ่าคนจนหมดแล้วก็มาเต้นเอา boombox มาเต้น ฆ่าตัวที่กำลังเต้นตรงนั้นด้วยเป็นตัวประกอบกับแฮงค์มีเป้าหมายที่จะฆ่า sheriff เขาจึงลอบมาที่ตึกแห่งนี้แล้วก็ รัดคอยลูกน้อง รัดคอยลูกน้องตกท่อระบายน้ำไปและหลังจากนั้นเขาเตรียมตัวจะไปฆ่า sheriff เขายิงไอ้ลูกน้องคนหนึ่งด้วยปืนที่มีกระบอก เก็บเสียง หรือเปล่าไม่รู้เขาจัดการในลูกน้องไว้ สองตัวที่ข้างบนเขาหยิบ GPS หรือ ระบบติดตามมาเขาได้ติดตาม sheriff เขารู้ว่า sheriff อยู่ไหนจึงเดินหาต่อไป เขาก็ได้เจอลูกน้องเขาก็ยิงมันลูกน้องอีกคนพยายามจะยิงเขาแต่ก็ไม่ทันซะแล้วแฮงค์ได้ยิงลูกน้องคนนั้นก็หยิบ GPS ขึ้นมาแล้วก็เห็นว่า sheriff อยู่ใกล้ๆแฮงค์จึงได้เอาระเบิด ออกมาแล้วปลดสลักแล้วเตรียม ตัวจะไปลอบฆ่า sheriff แล้วแฮงค์ก็ได้ ระเบิดเพดานทำให้แฮงค์ตกลงมาแล้ว sheriff ที่กำลังไม่รู้อีโหนอีเหน่แล้วพอเห็นแฮงค์ก็รีบวิ่งหนีลูกน้องของ sheriff ก็พยายามจะโจมตี แต่ว่าโดนแฮงค์ลอบฆ่า ลูกน้องที่เหลือพยายามจะ ตีเขาด้วยไม้กระบอง แต่แฮงค์ก็ใช้เทคนิคในการ แย่งชิงมาแล้วก็โยนใส่แฮงค์ก็ได้ฆ่าลูกน้องตัวนี้แล้วพร้อมที่จะไปหา sheriff ต่อแล้วเขาหยิบปืนลูกซองมาแต่พระเจ้านั้นก็รู้ว่าแฮงค์มาที่นี่จึงจะเตรียมไปหยุดเขา sheriff พอเห็นแฮงค์ก็ยิงแต่ยิงไม่โดนทำให้แฮงค์นั้นพยายามไล่ตาม sheriff ที่ส่งลูกน้องมาเพื่อจัดการแฮงค์แต่แฮงค์ก็ฆ่ามันด้วย ได้แฮงค์ได้เห็นลูกน้องสามตัวมีตัวหนึ่งที่แปลกตาไปนั่นก็คือทิกกี้ แฮงค์ได้ปิดฉากลูกน้องสองตัวแล้วก็แย่งปืนมาจากทิกกี้แล้วก็ยิงทิกกี้นั้นให้ตายพระเจ้าก็ได้ผลักแฮงค์ชน ประตู แล้วก็ปลุกเสกลูกน้องทั้งหมดในห้องนี้เพื่อมาฆ่าแฮงค์ แต่แฮงค์ก็ ไม่เป็นไรแฮงค์ยังไม่ตายก็ เลยยิงปืนใส่ลูกน้องนั่นแต่ จีบัสก็ได้หายไป ลอยหายไปแม่งเลยใช่ จีบัสได้ หลบหนีจากการฆ่าของแฮงค์ได้แฮงค์จากการลูกน้องของจีบัสที่เป็นซอมบี้จนหมดแล้วก็ฆ่า ไอ้คนที่ไอ้ลูกน้องที่มา แฮงค์ได้ฆ่าลูกน้องที่มาแล้วก็แย่งปืนจากลูกน้องแล้วก็ยิง ไอ้ลูกน้องที่เหลือ แล้วก็ขึ้นไปที่ลิฟต์เพื่อจะไปหา sheriff แต่ก็มีลูกน้องสองตัวอีกตัวก็พยายามจะแบบ จี่ทำให้ลูกน้องอีกตัวสามารถยิงแฮงค์แต่แฮงค์ก็หลบทันและยิงลูกน้องที่ใช้ไฟจี่ทันทีทีลูกน้องไฟจี่ก็ตกลงมา แฮงค์ก็ยิงลูกน้องทำให้มือของมันนั้นบาดเจ็บแล้วมันก็วางระเบิดใส่แฮงค์แต่แฮงค์ก็ปากลับไปทำให้สองตัวนั้นตายแล้ว ก็มีลูกน้องพยายามจะฆ่าแฮงค์โดยการลงมา แต่แฮงค์ก็ฆ่าจนหมดแล้วก็ขึ้นไปที่ลิฟต์แล้ว ก็มีลูกน้องมาแต่แฮงค์ก็ได้ตัดลิฟต์ไปแล้วทำให้ลูกน้องนั้นตายและแฮงค์นั้นก็ได้ปีนต่อไปเรื่อยๆแล้วขึ้นมาแฮงค์เห็นลูกน้องที่มีมีดกับไม้กระบอง จึงเข้าไปจัดการพวกมัน แฮงค์ก็ได้เอาไม้กระบองมาเตรียมจะฆ่า แฮงค์ก็ได้ฆ่ามันเลยแล้วเอาปืนลูกซองมาและแฮงค์ก็ได้ฆ่าคนที่มีปืน ลูกซอง แฮงค์ก็ได้หยิบปืนลูกซองมาพร้อมที่จะไปฆ่า sheriff แต่ลูกน้องก็พยายามขัดขวางไม่ให้แฮงค์ไปแฮงค์จึงจัดการพวกมันโดยการยิงปืนลูกซองใส่มันจะตายแฮงค์ถามลูกน้องคน หนึ่งว่า sheriff อยู่ไหนแต่ ลูกน้องก็พยายามที่จะแบบไม่บอกแฮงค์พยายามแบบไม่รู้แต่แฮงค์ก็กดดันพยายามจะฆ่าเขาแล้วก็ตะโกนบอกว่า sheriff อยู่ไหนแล้วลูกน้องก็บอกทาง ไป พอลูกน้องบอกเสร็จแล้วพอแฮงค์จึงจัดการฆ่าลูกน้อง ฆ่าลูกน้องเห็นว่ามันไร้ประโยชน์ แฮงค์ จึงมาแต่เจอลูกน้องจึงไต่เพดานไปยิงมันให้หมด แฮงค์พยายามฆ่า sheriff แต่ก็มีลูกน้องพยายามจะขัดขวางแฮงค์ก็จัดการยิงพวกมันให้หมด แฮงค์บุกไปที่ sheriff ที่อยู่ลูกน้องก็พยายามจะจัดการ sheriff พอเห็นลูกน้องโตจัดการแล้วพยายามจะยิง sheriff ก็ทำปืนตกและ sheriff กำลังจะโดนฆ่าซะแล้ว แฮงค์ก็พยายามจะยิงกำลังจะยิง sheriff แต่ก็ มีพระเจ้าได้มาขัดขวางแฮงค์โดยการยิงเข้าไปที่หัวของแฮงค์ ใน Madness Combat ตอนที่ 3 แฮงค์ก็ได้มาพร้อมกับมีดแล้วก็บาดแผลที่หัว มา เขาก็ได้มาฆ่า พวกนี้ทั้งหมดแล้วเขาพยายามตามหา sheriff เขาก็ได้ฆ่า ลูกน้องทั้งหมดแล้วก็เอาขวานมา เขาก็ได้ฆ่าลูกน้องที่ห้องถัดไปทันที ที่เขาฆ่าไปเรื่อยๆแล้วมีลูกน้องมาเขาฆ่าไปเรื่อยๆแล้วเขาก็เห็นกล้องวงจรปิด sheriff จึงกดปุ่มนั้น กดปุ่มทำให้ห้องนั้นเกิดความโกลาหล ห้องนั้น ก็เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มี ตัวตลกทิกกี้ที่ขี่ jetpack ยิงพยายามจะยิงแฮงค์จึงเอาลูกน้องของ sheriff มากันแล้วแฮงค์ก็ได้หยิบปืนแล้วไม่เห็นตัวตลกทิกกี้ ตัวตลกทิกกี้อ้อมมาด้านหลังแล้วก็ชนแฮงค์ตกลงไป ไงแฮงค์ ก็ตกลงไปแต่ด้วยความที่เป็นพระเอกและแถมหนังเหนียวโคตรโคตร โคตรโคตรเลยแฮงค์ก็ยังไม่ตายอยู่ดีแฮงค์จัดการฆ่าลูกน้องทั้งหมด และแฮงค์ก็ได้กำจัดลูกน้องที่มาขัดขวางเขาแล้วก็มีมาร์ชเมลโล่ตกลงมาเกือบจะทับเขาแต่แฮงค์หลบทัน แฮงค์ได้หยิบป้ายข้างทาง มาจัดการในลูกน้อง แต่ก็มีพระอาทิตย์พยายามจะขัดขวางเขาเหมือนกัน แฮงค์ก็ได้ฟาดพระอาทิตย์ทำให้ฟ้านั้นมืดไป แล้วก็ตัวตลกทิกกี้พยายามจะฆ่าแฮงค์แต่แฮงค์ก็ได้ใช้ป้ายปัก ไปที่ กลางอกทิกกี้และทิกกี้ก็ตายแล้วก็ฟ้าผ่าทำให้ทิกกี้กลับมามีชีวิตครั้งจบ แล้วแฮงค์ก็ได้ไปต่อแล้วก็ฆ่าลูกน้องที่เหลือแล้วก็ กำแพงนั้นมาได้ไงแฮงค์ก็ไม่รู้เหมือนกันแฮงค์ได้จัดการลูกน้องทั้งหมด แล้วก็มีตัวตลกมาขี่ jetpack มาแฮงค์ก็พยายามฆ่าเขาแต่ว่า กระสุนดันหมดแฮงค์พยายามแย่งป้ายทำให้ตัวตลกนั้นตกลงมาแล้วแฮงค์ก็ได้ยิงทิกกี้ แล้วก็หาทางที่จะไปต่อ แต่ว่าพระเจ้าดันมา แล้วพระเจ้าทำการปลุกเสกทำให้ไอ้ซอมบี้นั้นตื่นขึ้นมา แฮงก์ก็ใช้ขวานจัดการพวกมันให้หมด เลย และแฮงก์ก็ได้ฆ่าลูกน้องทั้งหมด และเตรียมตัวจะสู้กับพระเจ้า พระเจ้าผลักแฮงก์ทะลุไป อีกห้องหนึ่ง และแฮงก์ ก็ได้ฆ่าทุกคนที่อยู่ในห้องนั้นโดยการใช้มีดปัก แต่ว่าจีซัสนั้นก็ได้ปลุกเสกลูกน้องสองตัวมาฆ่าแฮงค์แต่ แฮงก์ก็ฆ่ามันแล้วก็ได้ยิงจีซัสแต่จีซัสก็พยายามจะใช้ดาบ แต่แฮงก์ก็ยิงทำให้จีซัสนั้นหายไป พอแฮงก์เห็นว่าไม่มีอะไรจะหยุดเขาได้แล้วนั้น เขาก็ตามฆ่า sheriff ต่อ แล้วก็เขาก็ได้ฆ่าลูกน้อง ต่อ แล้วเขากำลังจะฆ่า sheriff แต่ก็มีพระเจ้าโผล่ มาจัดการเขา แต่ว่าแฮงก์ก็เก็บพระเจ้าไปก่อนก่อนที่จะแทง sheriff แล้วก็ยิง sheriff ให้ตาย ใช่ให้ตาย sheriff ก็ตายส่วนแฮงก์ก็ได้ตายไม่ตายเดี๋ยวสลบลงไป และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ โอ้โห คลิปตั้งนานเลย ตั้งนานก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้ นี่เป็นแบบ 4/4/1 อะไรแบบนี้แบบ มันยังไม่จบเลยมันมีย่อยไปอีกอะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับบ๊ายบายฮ่าฮ่า